สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการเล่นริทึมกีตาร์โปร่งแบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ยัง เพิ่งเริ่มนะครับหรือว่ายังเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้เทคนิคนี้ก็คล้ายๆกับที่ผมเคยทำไปนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบนิ่มๆนะครับใช้ใช้สำหรับเล่นเพลงแบบ อะคูสติกตีคอร์ด rhythm แบบเบาๆนะครับ จะเป็นเพลงเพื่อชีวิตก็ได้หรือว่าเป็นเพลง พ็อปทั่วไปก็ได้แล้วแต่นะครับจะเป็นประมาณนี้ นี่นะลูกเล่นประมาณนี้ อ่า สำหรับลูกเล่นแบบนี้ที่เราจะใส่เบสแบบนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเราค่อยไปใส่ทีหลังก็ได้นะครับแต่เราฝึกมือขวาตรงนี้ก่อนอันเนี้ย เราเล่นประมาณนี้ เราลงลงไปก่อนแบบนี้ ฮะ แล้วก็สะกิดขึ้น อ่าแบบนี้ อ่าเราฝึกแบบนี้ก่อนหนึ่ง สอง สามและสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ หนึ่ง สอง สามมันจะเป็นจังหวะกระตุกกระตุกนะหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งโอเค เวลาเราเล่นเราไม่ต้องนับนะครับอันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับสำหรับอันนี้เราจะไปใช้ตรงนี้ นะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าโดยรวมก็คือมันจะเล่นแบบนี้ มันจะดิ่นลงก่อน ใช่ไหมแล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้หมด นะ หนึ่ง สองสามสี่หนึ่ง สอง สามสี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้เวลาเราจะเน้นแบบเอ่อ จะเล่น สามสายบนหรือว่าสามสายล่างที่จะเน้นจังหวะให้มันเป็นให้มันเป็นมิติให้มันฟังดูแล้วมันได้สำเนียงฮะเราจะเล่นประมาณนี้ เห็นนะ โอเคทีนี้ให้ช้าลงอีกทีหนึ่งนะครับให้ช้าลงเลยทีนี้มันจะเล่นประมาณนี้เราเราฟังประมาณนี้ นะ อ่าในในในคอร์ดนี้ถ้าเป็นเพลงเพลงอะไรดีเอ่ย อ่าเพลงมาริวาน่าแล้วกันนะครับถ้าคอร์ดนี้อะไรหมาล่าเนื้ออ่าโอเค มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เต เต เดเด เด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 เห็นนะ เดเด เดเด เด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  เด เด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  โอเคอันนี้ผมให้เป็นตัวอย่างนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราเล่น ริทึมแบบนี้ได้เราก็จะเอาเพลงในลักษณะประมาณนี้จังหวะประมาณนี้มาใช้นะครับซึ่งมันมีเคล็ดลับอยู่อย่างให้มันได้สำเนียงยังไงใช่ไหมเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะใช้ข้างปิกแบบนี้ขาลงแบบนี้เราจะใช้ด้านนี้อ่าลงแบบนี้ แล้วเวลาขึ้นมันก็จะมาอยู่ด้านนี้ นะ โอเคก็คือจะเป็นแบบนี้ เราฝึกแบบนี้ก่อน นะ ขึ้นลง โอเคเวลาเราเล่นก็ อ่า โอเค น่าจะไม่ยากนะครับน่าจะไม่เร็วเกินไปนะ ยังไงก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถ้าสงสัยไม่เข้าใจยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้พูดต่อเรื่องในคอร์สกันสักนิด ถ้าใครที่สนใจที่จะไปต่อนะอยากที่จะฝึก อย่างจริงจัง อันนี้ผมจะพูดในในคอร์สของกีตาร์โปร่งนะครับ ซึ่ง ผมเปิดคอร์สนี้ออกมาเป็นกีตาร์โปร่งมือใหม่นะครับ คอร์สนี้จะสอนเรื่องเทคนิคที่จำเป็นทั้งหมดเลย ก็คือสเกลต่างๆ สเกลคู่ประสาน สเกล บรรดาสเกลนะครับ จะมีเยอะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องจำหมดก็ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าผมจะลงไว้ให้เนี่ย เวลาลงไปเนี่ย เวลาเราซ้อม เราเราแค่ฝึกโซโล่ ตามรูปของมันออย่างที่ผมให้ไปในในในคลิปต่างๆ หรือในคอร์สใช่ไหม เราแค่ฝึกตามช้าๆ มันเหมือนกับเราไว้วอร์มนิ้วเวลาเราว่างๆเราก็มาวอร์มไปช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ ทีนี้เวลาเราวอร์มไปแบบนั้นมันดีกว่าที่เราวอร์มแบบไม่มีจุดหมายปลายทางนึกออกไหมอ่าแต่ถ้าเรามาวอร์มด้วยด้วยด้วยเทคนิคต่างๆเนี่ยนะอย่าง สเกลมีมี ลักษณะแบบไหนบ้างมันมันก็มีเยอะเราก็มาวอร์มไปมันก็จะช่วยเรื่องทางนิ้วแน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่าทีนี้เรื่อง rhythm ต่างๆในจังหวะ เป็นนี่แหละเป็นกีตาร์โปร่งนี่แหละนะครับอย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูไปเมื่อกี้ด้วยนะครับเรื่อง rhythm ไม่ก็มีปัญหานะครับเพราะมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่ก็มีไว้หมด อ่าทีนี้สเกลประสาน rhythm เรื่องคอร์ดคอร์ดนอกคอร์ดในนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยผมใส่ไปเต็มที่เลยมีเรื่องทางคอร์ดอะไรด้วยคือทุกอย่างที่เป็นเทคนิคที่จำเป็นสำหรับการเล่น กีตาร์โปร่งนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบเป็นอะคูสติกหรือว่าชอบเล่นเป็นเพลง folk folk ไม่ว่าจะเป็นเพื่อชีวิตหรือว่าเพลงป๊อปทั่วไปนะครับคือได้หมด เราได้สเกลในในคอร์สนี้จะเน้นที่สุดก็คือเรื่องสเกลด้วยคือจริงๆแล้ว ผมก็เน้นทุกอย่างแต่ว่าเรื่องสเกลนี้ผมคิดว่ามันมันเป็นเรื่องที่ที่ที่สมควรที่จะรู้นะครับผมจะเน้นเรื่องสเกลไว้หลายอย่างแล้วก็เราจะมีคอร์ดรองรับเวลาที่เราจะเล่นเป็นอะคูสติกหรือว่าเล่นกีตาร์ตัวเดียวหรือว่าจะเล่นสองตัวขึ้นไปก็ได้คือจะมีจะมีคอร์ดอะไรไว้รองรับนะครับแล้วก็จะบอกว่าตำแหน่งคอร์ดนอกคอร์ดในอะไรอยู่ตรงไหนแล้วเราจะใช้เวลาโซโล่ยังไงนะครับซึ่งมันมันเป็นคอร์สที่มีเนื้อหาเยอะคอร์สนี้ราคาเต็ม สองพันสามร้อย บาทนะครับถ้าใครสนใจ inbox มาผมโดยตรงเลยนะครับหรือไม่ก็พิมพ์คำว่าสนใจไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วผมจะติดต่อกลับไปนะครับ ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวันถัดไปนะครับขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับขอให้มีชีวิตที่ตน ปรารถนากันทุกๆคนครับโชคดีครับ